ส่องใกล้ๆเลยส่องใกล้ๆเลย สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ แดดส่องตาหยีนะคะ ตีนกามาโชว์เต็มเลย ไม่เป็นไรนะคะ ของฟรีได้มาอวดไปเหอะ <laughs> ได้มาตามกับ เข้ามาคู่ๆกันกับอายุนะคะ ก็คืออายุเพิ่มขึ้นแถมรอยตีนกาอีกหนึ่ง ตันนะคะ มาคุยกันตอนเย็นๆนะคะ ตอนนี้เย็น6 โมงเย็นแล้วของเบลเยียมนะคะ ก็ อากาศดีมีลมนิดๆนะคะ เมื่อเช้าตื่นมายังหนาวอยู่ วันนี้วันอาทิตย์วันหยุดนะคะ ก็อ้อยก็ นอนยาวๆ ตื่นสายๆ เอาแบบสบายๆนะคะ เอาแบบสบายๆ เมื่อวานลุยงานสนุกสนานมาก งานลูกค้าเยอะมากนะคะ ถือว่ายุ่งจริงๆ หวังว่ายอดขายอาทิตย์นี้จะดีมากนะคะ ที่ร้านอ้อยก็พยายาม นั่งแคชเชียร์ทีไร เวลากระตุ้นให้ลูกค้าซื้ออะไรเพิ่มเขาก็จะหัวเราะกันใหญ่ เพราะว่าคนที่นี่เขาไม่ทำกันนะคะ พนักงานที่นี่เขาไม่ทำกันนะคะ มีอ้อยคนเดียวนะคะ คือเป็นคนไทยจะพยายามถาม พอคิดตังพอคิดเสร็จหมดแล้วของเขาก็ถามว่า แน่ใจนะ ว่ามีครบทุกอย่างแล้ว แน่ใจนะ ว่าไม่ลืมอะไร แน่ใจนะ ว่าได้ครบแล้ว อ้อยก็จะถามเขาอย่างนี้ ลูกค้าทุกคนเขาก็จะหัวเราะ ฉันคิดว่าพอแล้วแหละ เขาก็จะว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนนี้ซื้อของกันแต่ละครอบครัวนะคะ อาทิตย์หนึ่ง เกือบ300 ยูโรนะเขาซื้อของกันอะ ทั้งน้ำเอ่ยของกินของใช้กระดาษ ในครัวกระดาษห้องน้ำสารพัดอย่างนะคะ เห็นเขาซื้อ เราคิดตังค์เนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าตัวเลขที่มันอยู่หน้าจอเวลาจะพูด อายลิ้นอายปากตัวเองที่จะขอตังค์ลูกค้า เพราะว่ามันแพงมาก ลูกค้าก็จะมองหน้าเรา แน่ใจนะว่าพูดถูก <laughs> ก็จะชี้ให้ดู ดูจอเอาเอง ดูจอเอาเองนะคะ เขาก็โหมันแพงจริงๆ อ้อยก็จะ เขาเรียกอะไรเข้าข้างเข้าไปใช่แพงมากๆ ตัวฉันเองไม่กล้าซื้ออะไรเลยตอนนี้บอกกับเขาอย่างเงี้ย เงินเดือนออกมานะ ยังไม่ถึงวันที่10เลยหมดแล้วหมดเกลี้ยงเลย บอกลูกค้าเข้าไปอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ทำตาแบบห้อยๆห้อยๆแบบเห็นด้วยกับเขานะคะ บอกว่าต่อไปรุ่นลูกรุ่นหลานเขาจะอยู่กันยังไง นะคะ จะสร้างสมบัติไว้ให้ลูกหลานได้ใช้ไหมเนี่ย อ้อยก็จะพูดไปในทำนองนี้เขาบอกว่า บางคนเขาก็บอกว่าจริง ฉันก็คิดอยู่นะคะ แต่บางคนเขาก็บอกว่าเอาเหอะ แค่อยู่วันนี้ได้ก็พอ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ายังไงก็ค่อยมาว่ากันใหม่ มันก็จริงของเขานะที่เขาพูดมานะคะ พรุ่งนี้ก็เริ่มต้นกันใหม่ เอาวันนี้ให้รอดก่อนนะคะ ก็เป็นอย่างนี้ไป จนเพื่อนๆทุกคนเขารู้ว่าเวลาอ้อยนั่งแคชเชียร์เนี่ยจะเสียงดัง เพราะว่าลูกค้าเขาก็จะปล่อยกากหัวเราะออกมาเวลาอ้อย พออ้อยบอกว่า ทุกคนเขาก็จะรู้ว่าไอ้แคชเชียร์นี้คือมันไม่เบื่อ มายืนถึงรอนานก็ไม่เบื่อ พูดผิดๆถูกๆบ้าง พูดสำเนียงแปลงๆ แพร่งแพร่งแป้งแป้งระหว่างที่เขายืนคอยหน้าเคร่งหน้าเครียดเขาก็หัวเราะกันได้คือเขาหัวเราะเยาะเรานะคะ ที่เขาหัวเราะออกหัวเราะเยาะเรานะคะเพราะว่าเราพูดสำเนียงไม่ถูกเราพูดคำไม่ถูกคำบางคำก็เหมือนเราฟังฝรั่งพูด อร่อยอะไรอย่างเงี้ยหรือพูดอะไรที่มันแปลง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 แล้วเขาได้ยินแล้วเขาแปลเป็นความหมายอื่นที่มันตลกตลก อ้อยก็รู้หัวเราะก็หัวเราะไปเถอะ นะคะอ้อยก็ <laughs> ทำเป็นมอง <laughs> แต่เขาก็หัวเราะกันออกอะนะคะแล้วลูกค้าก็จะเยอะคนรอคิวก็จะนาน บางคนก็เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันรีบรีบวางรีบตั้งรีบเก็บ บางคนก็เจ้าประคุณเอ้ยไม่รู้จะจัดเรียงเป็นกองทัพทหารหรือยังไง เรียงมันทุกอย่างกระป๋องหนึ่งกระป๋องกระป๋องที่สองอยู่ข้างหลัง กระป๋องที่สามตามด้วยกระป๋องที่สี่โอ้ไม่ถูกต้องเอากระป๋องที่สี่มาไว้ที่หนึ่ง <sighs> แต่ก่อนโดนดุนะคะ ถ้าลูกค้าเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ลูกค้าคือพระเจ้าค่ะ <laughs> จริงๆแล้วลูกค้าคือ koning koning ก็คือ king เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่ koning ไม่ใช่ king อย่างเดียวลูกค้าคือพระเจ้า ต้องเอาใจลูกค้าไว้ เพราะถ้าเมื่อไหร่ลูกค้าหรือพระเจ้าโมโห แล้วไม่มาซื้อของเราก็จะไม่ได้เงินเดือนนะคะ <laughs> อ้อยก็จะคิดกันสักขนาดนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เราทำงาน เงินจริงๆ ทุกอย่างคือเงินหมดนะคะ แต่ก็สนุกสนาน อ้อยก็ใช้วิธีแบบนี้ไป ใครอยากจะหัวเราะเยาะเราก็หัวเราะไป แต่ทุกคนที่หัวเราะเยาะเราวันหนึ่งนะคะ เขาก็เข้ามาหาเรา แล้วเขาเข้ามาบอกกับเราว่าเธอเนี่ยทำงานที่นี่นานแล้วนะ เออ แปลกใจอยู่ว่าทำไมอยู่ได้นานนะคะ สงสัยจะเป็นคนเอาการเอางานอยู่นะ เท่าที่มอง แล้วเขาก็ถามว่าเรียนภาษาบ้านนี้ด้วยเหรอ ก็อ้อยก็บอกว่าเรียนเมื่อตอนที่มาอยู่ใหม่ๆ 4 ปีแรก ก็เรียนศึกษาผู้ใหญ่ของอำเภอที่จัดให้ อาทิตย์ละ2 วัน แต่เรียนก็ยังเขียนไม่เป็น อ้อยก็บอกเขาไปอย่างเงี้ย เขียนไม่เป็น พูดก็ยังไม่เป็นนะคะ เจอคุณครูที่เคยสอนอ้อย เวลาเขาเจอหน้าอ้อยเขาก็จะทำท่า เพราะว่าเขาเป็นคนสอนบีบปากอ้อย บีบคางตรงเนี้ยอะบีบไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรตรงเนี้ย กรามตรงเนี้ย แล้วก็ให้อย่างเงี้ยแล้วเอาลิ้นขึ้นมา แต่ก่อนอ้อยก็จะอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ก็จะออกแต่ เขาก็บอกไม่ใช่ มันต้องออก ก่อนเรียนอ้อยก็ต้องทำไอ้ ให้คนทั้งห้องเขาหัวเราะเยาะเรานะคะ ไอ้เราก็นะโดนหัวเราะแล้วเราก็จำได้อะ จำได้เขาก็บังคับครูที่เนี่ยไม่ได้มาเอาอกเอาใจเราหรอกแล้วเราก็เป็นครูผู้ใหญ่เราก็เป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้ว ปัจจุบันนี้เพื่อนที่เรียนมาด้วยกัน ถึงเขาจะ 80 ไปแล้วก็เถอะ เขาก็ยังมาซื้อของอยู่ เขาก็ยังทักทายเหมือนเรา เขาก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เธอเก่งขึ้นนะ บางคนก็ชม บางคนก็ว่าเออยังอยู่ตรงนี้อีก ยังไม่ไปไหนเลย อะไรอย่างเงี้ย คือไม่พัฒนาขึ้นสักที เป็นอยู่แค่สาวห้างนี่แหละ ก็บอกว่าฉันทำได้แค่นี้ก็บุญจะตายอยู่แล้ว บอกกับเขาไปอย่างนี้นะคะ เขาก็หัวเราะ แค่ทุกวันนี้มีเงินเดือนเลี้ยงลูกได้อะจ่ายค่าเช่าที่บ้านจ่ายค่าเช่าบ้านอยู่ที่นี่ได้ก็ถือว่าบุญกะลาหัวอ้อยแล้ว ถ้าพูดเป็นภาษาไทย อ้อยก็จะอธิบายไปเป็นแบบนี้นะคะแต่ถามว่าคิดมากไหมแรก ๆ ก็มีเอามาคิด มานอนร้องไห้ เวลาอาบน้ำก็แอบร้องไห้ เพื่อที่เขาจะได้ไม่ได้ยินคนข้างๆ เรา เขาจะได้ไม่คิดมาก แต่เดี๋ยวนี้ไม่ร้องแล้วค่ะ ร้องทำไมเสียน้ำตา อ้อยนั่งร้องไห้เฉพาะตอนเวลาดูหนังดูละครนะคะ ร้องไห้กับพวกที่อะไรหน่อยอ้อยก็ร้องแล้วเมื่อกี้ดูหนังกับลูกก็ร้องนะคะร้องไห้โอ้เสียใจมากแต่พ่อแม่เขากอดกันเราก็ร้องไห้น้ำตาหยดป๊อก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 สองคนแม่ลูกพอกันเลยนะคะ <laughs> วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็หยุดพักผ่อนตอนนี้6 โมงเย็นแล้ว แดดกำลังดีอยู่ ชวนน้องมะลิบอกว่าเดินไปเล่นแถวสวนกันไหมลูกออกกำลังกายนิดนึงนะคะ ลมดีๆ แดดต้มแดดต้ม แดดล่มลมตก แต่ว่าไอ้ลมตกมันไม่ตกหรอกลมมันยังดีอยู่ แดดมันก็อ่อนๆแล้วเพราะมัน6 โมงเย็นแล้วแต่บ้านเนี้ยมันจะมืดก็ประมาณเกือบ4 ทุ่มตอนนี้นะคะ ก็ถือว่าออกพักผ่อนหน่อยหนึ่งอ้อยต้องบริหารก้นกบ <laughs> กระดูกสันหลังช่วงข้อต่อเนี่ยนะคะ ที่มันเป็นปัญหาอยู่เนี่ยนั่งนานก็เป็นนอนนานก็เป็นก็คือเขาบอกว่าทุกวันต้องบริหารก็คือต้องเดินแบบบ่อยๆ แต่เดินช้าๆ เหมือนการถีบจักรยานนี่ก็ดีนะคะ แต่อย่าถีบแบบหักโหม อย่าถีบแบบสมบุกสมบันให้เอาทุกอย่างกำลังพอดีพอดีนะคะคือ2-3วันมานี้ปวดหลังมาก แต่ก็ไปทำงานทุกวันไปทำงานก็ลุกโอยนั่งโอยนะคะโอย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 แต่ก็ไม่เคยหยุดไม่เคยบ่นไม่เคยอะไรกับเขาทุกคนก็รู้ว่าได้ยินว่าเรา พอปวดอ้อยก็เข้าไปขอกินยา พอกินยาอ้อยก็ออกมาทำงานต่อ แล้วอ้อยก็ไม่เคยบอกว่าคนที่เขารักเรามากๆเขาก็จะบอกว่าพรุ่งนี้มันก็ไม่มาหรอกเจ็บอย่างเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ไม่ทำหรอกเราพูดอย่างเงี้ยทุกวันแหละ <laughs> ไอ้เราก็จะไปอ่ะ ถึงเจ็บยังไงก็จะไปอ่ะ <laughs> ถ้ากระดูกมันไม่หักสองท่อนซะก่อนก็จะไปอ่ะ <laughs> นะคะจนเพื่อนบางคนเขาก็บอกว่ามึงจะมาทำไมของมึงสังขารตัวมึงเองยังไม่ไหวเลย บอกไหวอยู่ไหวอยู่ถ้านอนอยู่บ้านเฉยๆอาการอ้อยจะยิ่งหนักกว่านี้นี่คือความคิดตัวเอง แต่ถ้าได้ไปได้คิดได้ทำปล่อยเวลาให้มันปล่อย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 แป๊บเดียวมันวันหนึ่งแล้วอะมันปวดจริงนะคะ แต่ว่าอยู่บ้านมันก็ปวด อยู่เฉยๆยิ่งปวดหนักเลยเพราะนอนเจ็บกับความปวดอยู่ ก็คิดอยู่แต่กับไอ้สิ่งที่ปวดอยู่ตลอด 100%แต่ถ้าไปทำงานบางครั้งลืมไอ้ที่ปวด มันนึกได้อีกทีตอนร่างกายมันไม่ไหวแล้ว ตอนเรานั่งพักตอนพักเบรกไปเข้าช่องน้ำฉี่เข้าช่อง <laughs> พูดก็พูดอยู่คนเดียวก็กลัวเขาจะแย่งพูด ลิ้นมันก็แข็งกรามก็แข็ง อีก5 ปีพูดไม่ได้แล้วเนี่ยอ้อยอ่ะ ไม่เป็นแล้วไม่ได้สักภาษาหนึ่งนะคะ เพื่อนก็จะว่าอย่างนั้นแต่ความคิดอ้อยเอง ก็อย่างที่ว่าเขาบอกมึงจะงกเอาทำไมกับอีกแค่8 ยูโรต่อวันก็บอกเอา8 ยูโรต่อวันก็เอาจะเอาให้มากที่สุดด้วยนะคะบอกกับเขาไปอย่างนี้นะคะ มามีแดดดีอยู่แต่ก็มานั่งแอบอยู่ที่ร่มนะคะแอบอยู่ที่ร่มไม่รู้ว่าคุณลูกสาวเขาเสร็จหรือยังนะคะโอ้ยโดนแดดตาจีวันนี้อาทิตย์นี้เสื้อผ้าไม่เยอะนะคะอ้อยก็เลยซักมือนะคะซักมือตากอันนี้ก็เป็นสีขาวเสื้อกีฬาลูกนะคะซักตากห้อยไว้ห้อยแบบนี้จะได้ไม่ต้องรีดเรียบดีแบบเนี้ยดึงเดี๋ยวพอน้ำมันหยดหมดแล้วอ้อยก็จะเอาใส่ไม้แขวนนะมันก็จะได้ประหยัดไฟแล้วเราก็ขี้เกียจรีด เอาง่ายๆอ่ะ แม่ขี้เกียจไม่รู้ว่าลูกเสร็จหรือยังนะคะอ้าวหายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้วกว่าจะออกจากบ้านได้นะคะอีแม่ก็มานั่งคอยอยู่ตรงนี้แหละแต่ไอ้ลูกก็บอกว่าให้เวลาแม่ไป ให้เวลาแม่ไปอยู่กันสองคนก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ก็มีข่าวดีนะเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะคะพรุ่งนี้เป็นวันหยุดของเบลเยียมนะคะ Pinkstermaandag อะไรอย่างเงี้ยนะคะปิงพิงพิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ้อยก็ไม่รู้มันแปลว่าอะไรก็เป็นวันเกี่ยวกับศาสนาเขานี่แหละนะคะก็ดีไปโชคดีนะคะอ้อยก็ได้หยุดวันอาทิตย์แล้วก็ได้พิเศษอีกหนึ่งวันคือวันจันทร์นะคะโรงเรียนก็หยุดลูกก็หยุดนะคะแต่ว่า อ้อยกับมะลิวันมีนัดกับคุณปู่มะลิจะไปเดินตลาดงานประจำปีของอำเภอนี้นะคะก็จะไปเดินด้วยกันแล้วก็บอกกับย่าว่าเดี๋ยวฉันจะทำอาหารกลางวันไปใส่กล่องไป เพื่อที่เราจะได้กินด้วยกันนะคะเพราะว่าตอนนี้ย่า ปวดสะโพกกับปวดหลังมากๆนะคะยืนไม่ไหวเดินไม่ไหวลุกไม่ไหวอ้อยก็เลยอาสาถามว่าอยากกินอะไร อยากกินข้าวผัดนะคะข้าวผัดผักรวมอะไรอย่างเงี้ยนะคะกินกับพวก กุ้งกระเทียม มะลิบอกเอากุ้งกระเทียมเอากระเทียมเยอะๆ <laughs> แล้วก็ว่าจะผัดผักรวมแล้วก็กุ้งเอาอาหารที่ไม่เผ็ดนะคะกินกันง่ายๆนะคะอ้อยถ้าอยากเผ็ดๆอ้อยก็ละได้มื้อสองมื้อไม่เป็นไรนะคะก็ชินซะแล้วนะคะบางวันก็กลางวันก็กินแค่ ขนมปังก็ชินนะคะแต่ถามว่าให้อร่อยอิ่มจริงๆก็จะกลับมากินข้าวที่บ้านนะคะโอเคนะคะเพื่อนๆค่ะชีวิตก็อย่างเงี้ยดีใจที่ เมื่อวานลูกค้าเยอะมากนะคะถึงจะเหนื่อยหนักยังไงแต่ก็ ดีใจที่สุดที่ได้ทำงานอย่างเต็มที่นะคะถึงแม้ร่างกายไม่อำนวยแต่ถ้าใจบอกสู้ยังไงเราก็ต้องสู้ให้ไหวนะคะโอเคค่ะทักทายกันยามเย็นๆของวันอาทิตย์จากเบลเยียมนะคะ ทางเมืองไทยอาจจะพักผ่อนนอนหลับกันแล้วนะคะ เพราะตอนนี้ก็คงจะ 5 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ อ้อยก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคดีมีความสุข ขอให้หลับหยิบเงินหมื่นตื่นหยิบเงินแสนนะคะ มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ